Hà em ơi, เมืองแทงกว่างดินเปียงฟ้าตำ ดำบึงกองเดือฟ้าได้กันเป็นเที่ยวแต่นา
เมืองแถง ถือเป็นเมืองศูนย์กลางของกลุ่มชาติพันธุ์ไทย ปัจจุบันอยู่ในพื้นที่จังหวัดเดียนเบียนฟู ประเทศเวียดนามทางตอนเหนือ
Lão rú
มีหลักฐานบันทึกในพงศาวดารเมืองไหลว่า นอกจากเมืองแถง ซึ่งเป็นถิ่นอาศัยของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยดำแล้ว ยังมีเมืองควาย เมืองตุง เมืองมวย เมืองลา เมืองโมะ เมืองหวัด เมืองซาง รวมเป็นแปดเมือง
Tiếng má tê đò
และยังมีเมืองที่กลุ่มชาติพันธุ์ไทยขาว ตั้งถิ่นอาศัยสี่เมือง รวมเป็นสิบสองเมือง เรียกขานกันว่า สิบสองจุดไทย
mà rú phành đào khuẩn đu rú phành anh điếng luông giòn hên tò mương sáng xiềngกินเรือนเหิบตากันนาเตนา สูงเมอ ฮา โอ ตั้งเมืองเหนือก็มีเอหลายอ่านปันตัวห้อง เสียงป้าปองสงเมงเมืองแทง แฝงดินเมืองขายเฟืองน้อยเสียน
กลุ่มชาติพันธุ์ไทย ได้อพยพเข้าสู่ประเทศไทยหลายครั้ง โดยการอพยพยุคแรกนั้น ในตอนต้นกรุงธนบุรี สมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ครั้งนั้นครอบครัวจากลาวเวียงจันทร์ ได้อพยพมาตั้งบ้านเรือนอยู่ที่เมืองสระบุรี ราชบุรี
กว้าง
และจันทบุรี
ปอสามแสไต แสไม้ใจหืนหืนปานเบื่อเอินบินแต่รอสูงเมอ
ส่วนชาวไทยดำจากเมืองเดียนเบียนฟูนั้น ให้มาตั้งบ้านเรือนอยู่ที่เมืองเพชรบุรี
โอ้ยสั้นตัวเดียวจังเลยแข็งกินหอมโตในล่ะฮักเอ้ยจะรอไม่เจอเนินเนอ โอ้ยบุญเนื้อนาบุญเนื้อเนยแค่ในในล่านี่บุญพันนาโน อันว่าฟอเห็นเสือลำนิ้นเจอไทยนี่น้องเอ้ยฟอเห็นจูแก้มไหมเนาะเจอจา อันว่าฟอเห็นตาเลือดแน่เจอตานแต่เราส่องเฮานาน้องหลาน้องเองเอ้ย
มามันด่ามาเสียงกันได้อายอาย
โอ้ยฟอเห็นหานควงตั้งเมืองโบนเจอขึ้นแก้มเปลือง
การอพยพย้ายถิ่นฐานของกลุ่มคนไทยดำ ที่เข้ามาในสยามประเทศ จากการที่เรา มีหลักฐานข้อมูลทางการศึกษาที่ผ่านมาเนี่ย นะครับคนกลุ่มนี้ได้เข้ามาในสยามประเทศถึงสี่ครั้งด้วยกัน ครั้งที่สำคัญที่สุดนะครับที่ส่งผลต่อการ อพยพย้ายถิ่นฐานของกลุ่มคนไทยดำที่อยู่ในนครสวรรค์ครั้งสำคัญก็คือครั้งที่สองในประมาณปี สองพันสามร้อยสามสิบห้า นะครับเมื่อครั้งนั้น ในเมืองเมืองแถง เมืองพวนหรือเมืองเชียงขวาง นะครับ ได้แข่งข้อกับเมืองเวียงจันทร์ เจ้าเมืองเวียงจันทร์เนี่ยก็ได้ ยกทัพนะครับไปกวาดต้อน กลุ่มคนต่างๆเหล่านี้แล้วกวาดต้อน คนไทยดำนะครับเข้ามาอยู่ในเมืองเพชรบุรี นะครับดังนั้น ความสำคัญของกลุ่มคนไทยดำ นะครับที่อยู่ในในในปีประมาณ สองพันสามร้อยสามสิบห้า เนี่ยก็จะเป็นคนกลุ่มหนึ่งที่จะถูก กล่าวถึง คนไทยดำที่อยู่ในเมืองนครสวรรค์ ปรากฏการณ์สำคัญอีกครั้งหนึ่งประมาณปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สมัยรัชกาลที่สาม สมัยนั้นรัชกาลที่สามก็ทรง มีบัญชานะครับโปรดเกล้าให้ เจ้าพระยาธรรมาธิกร นะครับซึ่งเป็นแม่ทัพในยุคนั้น ไปตีเมืองแถง นะครับแล้วก็กวาดต้อนคนไทยดำนั้นเข้ามาอยู่ในเพชรบุรีครั้งหนึ่ง จุดนี้คือจุดกำเนิดของคนกลุ่มไทยดำ ที่เข้ามาอยู่ใน เมืองไทย นะครับที่มีความชัดเจนมากที่สุด พอถึงในยุคสมัยหนึ่งในการที่เหตุบ้านการเมืองมีการเปลี่ยนแปลงไปคนกลุ่มนี้ก็พยายามที่จะโหยหา กับในบ้านเกิดเมืองนอนโดยเฉพาะเมืองแถง ที่เขาได้เคยอพยพกลับมานะครับ ก็จะมีเส้นทางในการที่จะเดินทางกลับสู่เส้นทางภาคเหนือผ่านจังหวัดต่างๆ นะครับพอถึง พื้นที่ไหนก็จะหยุดพักกลุ่มไทยดำที่น่าสนใจ นะครับที่จะกล่าวถึงก็คือกลุ่มไทยดำที่อยู่ในจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นคนกลุ่มไทยดำที่กระจัดกระจายอยู่ตามอำเภอต่างๆของจังหวัดนครสวรรค์ไม่ว่าจะเป็นอำเภอหนองบัว อำเภอไผ่สาลี อำเภอก้าวเลี้ยว ตลอดจนอำเภอชุมแสง ที่เป็นอำเภอที่มีกลุ่มไทดำที่ค่อนข้างมีความแข็งแรง นะครับ มีวิถีชีวิต มีสังคมประเพณีที่ยังคงอยู่ณปัจจุบัน บ้านบ้านหนึ่งของกลุ่มคนไทดำ ที่อยู่ณปัจจุบันนี้ก็คือบ้านฆะมัง อำเภอชุมแสง ยังมีประเพณี วิถีชีวิตวัฒนธรรม อาหารการกิน การแต่งกาย การรวมเครือข่าย ของความเป็นกลุ่มไทดำ ในพื้นที่ต่างๆ นะครับ เข้าด้วยกันอย่างเหนียวแน่นและแข็งแรง
นิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวะทันติอายุโนสุขัง ภะ
อันนี้ยาสูบ อันนี้เกลือไม้ อันนี้มะ นี่ผู อันนี้ ฟอน อันนี้ขันมะนี่เอาไว้เอาไปเบาะผีเหือน เอาไปเบาะไปเลาผีเหือน นี่ขันมะขันน้ำ
โดยปกติ บ้านของชาวไทดำทุกหลัง ที่มุมขวาของบ้าน จะมีห้องสำหรับไหว้บรรพบุรุษ หรือที่เรียกว่าผีเฮือน โดยจัดมุมหนึ่งของห้องเป็นกะลอห้อง เพื่อเป็นที่บูชาผีบรรพบุรุษ ปกติไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่ใช่ญาติเข้าไป ผีบรรพบุรุษซึ่งเมื่อตายแล้วจะไม่ไปไหน ยังคงวนเวียนคอยช่วยเหลือลูกหลาน ปกป้องรักษาลูกหลาน เครือญาติให้เกิดความสุขความเจริญ
ปักรักษามะทุกอย่างแล้วมาปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันลูกเต่า
ด้วยเหตุนี้ เมื่อชาวไทดำตายลง
ลำยาลำ
ลูกหลานจะนำศพไปฝัง
ทุกอย่าง
และไปเชิญผีจากหลุมหลังจากที่ตายแล้วสามวัน
มามา เอา
เรียกว่า
เออ
พิธีเอาผีขึ้นเรือน
มาปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันลูกเต่าลูกหลานให้อยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขอย่าทุกข์อย่าร้อนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่ามีโรคมีภัยสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเน้อ ต่อบอสอนบอสอนมอนปงบ่าไข่หาเอ้ยนี่เอ้ย อันหาที่สอพนมมือไหว้คุณพระอินทร์พระพรหมผู้สูงสุดคนเนอหาที่ไหว้ตั้งพระพุทธเจ้า เป็นผู้สร้างแต่งศาสนา หาที่ไหว้ตั้งคุณบิดามารดาเป็นผู้เฮากำเนิดโตเฮามา จนหันเท่า อังกะแต่คุณพระพุทธเจ้า บ่สั่งคุณยา ต่ออายต่อเอ็มเฮาเลยว่าตำลักหีดของมันเนอไก่เมืองหาเอ้ยเอ้ยหา โอ้โห
การเวลาได้ล่วงเลยผ่านคำบอกเล่า เรื่องราวของความทรงจำในอดีต มารุ่นแล้วรุ่นเล่า จนบางครั้งอาจลืมเลือนหรือได้ลบจางจากความทรงจำไปบ้าง แต่ชาวไทยทรงดำบ้านฆะมังวันนี้ ยังคงมีหลายสิ่งที่บ่งชัดถึงความเป็นชาติพันธุ์ไทย ที่สืบสายมาจากบรรพบุรุษให้ได้เห็น วัฒนธรรมการกินอยู่ การนุ่งห่ม ยังถือเป็นเสน่ห์วิถีชาวไทยทรงดำแห่งต้นน้ำเจ้าพระยา ตราบเท่าวันนี้
ในฐานะ ที่มีความรับผิดชอบในเรื่องของ การศึกษาวิจัยทางวัฒนธรรม ของสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ในการศึกษา ถึงชาติพันธุ์ของกลุ่มคนไทดำ คงไม่ใช่เป็นการศึกษา แค่การศึกษาในประเทศไทยเท่านั้น เรายังคงจะมุ่งหวังที่จะเชื่อมความสัมพันธ์ในเรื่องของชาติพันธุ์สัมพันธ์ ระหว่างคนไทดำที่อยู่ในฆะมังนครสวรรค์ ไปสู่ ความสัมพันธ์ของไทดำที่อยู่เมืองเดียนเบียนฟู ที่เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของกลุ่มคนไทดำที่อยู่ในประเทศไทย